การที่จะกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีคนนี้นะคะ หนีภาษี นะคะไม่ได้เป็นความจริงเลย แล้วก็ จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามค่ะเพราะว่าถึงแม้ดิฉันจะอายุน้อยกว่าท่านนะคะแต่ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันก็เสียภาษีให้รัฐมากกว่าท่านแน่นอนค่ะ ทรัพย์สินกิจการของครอบครัวนะคะแล้วก็ ทรัพย์สินหนี้สินกิจการทั้งหมดที่ของดิฉันเองแล้วก็ของครอบครัวด้วยนะคะ มีการที่ถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะคะ มาตั้งแต่การปฏิวัติรัฐประหารนะคะ19 กันยายน 2549 นะคะเข้มข้นมาตลอดนะคะแล้วก็ ไม่เคยมีตอนไหนไม่เข้มข้นเลยนะคะทุกบัญชี ทุกธุรกรรมนะคะอยู่ในสายตาอยู่ใน ที่เปิดเผยแล้วก็โปร่งใส นะคะมานานมากแล้วนะคะ
ท่านนายกจะเสียภาษีมากกว่าใคร นั่นเป็นหน้าที่ของท่านนายกอยู่แล้ว ผมมั่นใจครับว่าคนไทยเนี่ย60 ล้านคนเนี่ยหรือมากกว่านั้นเสียภาษีน้อยกว่าท่านนายกทั้งนั้นแหละครับ แต่ท่านกลับไปดูมาตรา 50 วงเล็บ 9 ของรัฐธรรมนูญครับ บุคคลมีหน้าที่ต้องเสียภาษีตามที่กฎหมายบัญญัติ ประชาชนจะเสียมากเสียน้อยทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่ากันตราบใดที่ประชาชนทุกคนคนตัวเล็กตัวน้อยเสียภาษีตามที่กฎหมายบัญญัติเขาถือว่าทำได้ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแล้วครับเสียภาษีมากแต่หาเทคนิคในการหลบเลี่ยงหนีภาษีต่างหากที่น่ารังเกียจครับท่านประธาน
ท่านประธานครับประท้วงครับ